ขอบพระคุณมากในงามๆครับกราบขออนุญาตฝากไว้สักก่อน โซ่ผักกระบางงามครับ ขอบคุณครับ เธออยู่บ้านหลังโตอโนอา ฉันนอนนาบ้านเรือนเหมือนรังนูเธอร่ำเรียนภาคเพียนได้เป็นครู ทางหดหูเศร้ามองเสียจริงเรา เธอไปเรียนฉันเป็นนามันน่าเศร้า ทางเดินเรารับคนห่างทางศักดิ์ศรี อนาคตของน้องต้องผู้ดีส่วนตัวพี่มองมนทนทำนาไว้เหลือใจลา ใจลาเห็นน้องจบครูมาน้ำตาไหลยาวคิดเห็นข้าแต่เกี่ยวเล่นห่วมกัน โตอายนั้นเห็นอยู่ปสามส่วนว่าครูคนงามอยู่ปสองเด้อน้องสองเฮาเว้าน้ำกันคักแน่บ่ลืมกันคักแท้คำมันลันฟ้าปีน้ำท่วม
สวัสดีครับมื้อนี้ผมอยู่บ้านดอนชาติครับตำบลใบกอนครับผมอำเภอพะนาจังหวัดอำนาจเจริญครับผม อ่าพี่น้องช่วงนี้ก็เป็นฤดูกาลทำไมทำหน้านะครับ แต่ว่าบางพื้นที่ก็ยังฝนบ่ตกเลยครับ พี่น้อง แห้งแล้งพอสมควรสำหรับพื้นที่นี้มองนี้นะครับ ปีนี้ก็ ประมาณนี้นะครับเนาะเพิ่นก็เลยหาอาชีพเสริมอีกอาชีพหนึ่งเขามาเลี้ยงเพื่อเปลี่ยนรายได้เสริมนะครับ ผมออกตัวไปก่อนว่าเพิ่นเป็นมือใหม่เนาะข้อมูลได้ผิดพลาดก็ขออภัยพี่น้องผู้รับชมคลิปไว้ซะก่อนผมเห็นบางนี้ครับเพิ่นใส่เพิ่นเน้นเรียบง่ายนะครับบ่ว่าสิเป็นการเฮ็ดโรงเรือนแน่นะครับ การจัดการเรื่องอาหารการกินต่างๆนะครับ จะได้สอบถามรายละเอียดครับ อาจารย์ ประจักษ์หรือพี่จักรเข้าผมขออนุญาตเอิ้นเป็นพี่จักรเนาะครับเนาะอ่าสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่ามื้อนี้ขออนุญาตมา เปิดว่ามาสอบถามข้อมูลมือใหม่นะครับ ผมในการเลี้ยงแพะ
ครับผม
อ่านี่แหละครับ สถานที่บางนี้เนาะพี่จักรเนาะ
ครับ
เฮาเลี้ยงแพะนี่มานานยังครับพี่
สามเดือนครับ
ประมาณสามเดือน อืมนี่แหละครับพื้นที่ที่ใส่เลี้ยง ผมเห็นอยู่นี่ประมาณงานหนึ่งบ่พี่พื้นที่เฮาเลี้ยงเนาะถึง
ครับงานงานหนึ่งครับ
ประมาณงานหนึ่งเนาะครับเนาะโอ้นี่แหละครับ อ่ะชมแพะซะก่อนยังสอบถามรายละเอียดเนาะครับเนาะ อืมรอบนี้มีจักตัวพี่จักรแพะเฮา
ตอนนี้สามสิบสองครับ
สามสิบสองตัวเนาะพี่อืมนี่แหละครับ เป็นสายพันธุ์หยังครับพี่แพะเฮา
สายผสมครับ
เลือดผสมเนาะครับเนาะอืมอ่ะทางปุ่นพ่อใหญ่เอาสวัสดีครับ อ๋ออาหารการกินเพิ่นกับใบไม้ใบไหลบ้านเฮาเนาะพอเนาะ
ง่ายกินได้ทุกอย่าง
อ่า
กินอยู่บ่ป่านนี้
เอาลองเลยครับมันกินเบิ่งกันอ่ะใบหยังเนี่ยแหละครับนี่
โอ้ยไปตัดมาลงนี่แล้ว
กฐินนรงค์เนาะครับเนาะครับผม
ทีเล็กก็กิน
ทีเล็กก็กินเนาะพี่เนาะ
กินทุกอย่าง
หญ้าพื้นถิ่นเฮาน้ำคันให้คันหน้านี่กินบ่
กินกินเกือบทุกอย่างนั่นแหละ
ครับโอ้
แต่บางอย่างมันก็ชอบพิเศษเช่นพวกผักกระถินพวกนี่ละ
กลางพรมบินน่ะพระกฐินเป็นบ่น่ะ
แม่นตาม
โอ้ แสดงว่าอยู่นี่เฮาเฮาได้เน้นอาหารเสริมอย่างอื่นบ่พี่จักร
แต่มี อาหารงัวขุนเหรอครับกับ
ครับอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าทางในเนาะพี่น้องเห็นชัดเจนครับเดี๋ยวเดี๋ยวเอาตามด้านในครับพี่จักรครับพ่อใหญ่เพิ่นล่ะพ่อใหญ่คือหยังล่ะวะนี่ถามกันอยู่
แดงครับตัวนี้แดง
พ่อใหญ่แดงแล่ซอยกันเครือญาติเฮาเนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้เป็นกฐินเอากินง่ายอยู่ง่ายอยู่ดอกล่ะ เอานี่ล่ะพี่จักรเนาะเอาซื้อมาเลี้ยงนี่แพะทั้งหมดเนาะรอบนี้มันสามสิบสองตัว
ครับสามสิบสอง
อ้าวมันมันมันอยู่ราคาซื้อเขามาแพะเนี่ยพี่น้องอยากรู้ว่าอ่าเพิ่นมีเงินซ้ำนี่เพิ่นสิซื้อได้บ่เนาะพี่จักรเนาะ
สามสิบสองตัวนี่ก็รวมแล้วก็สองแสน
สองแสนเนาะครับเนาะ
ครับผม
ห่วงระยะเวลานี้เนาะ
ครับ
อ่าซึ่งทางจังหวัดน่านเขาก็เลี้ยงกันแพร่หลายอยู่
แม่น
อ่าพื้นบ้านต่างๆผมไปถ่ายก็หลายหลายหลายฟาร์มหลายคลิปอยู่อืมการจัดการเรื่อง อาหารการกินเพิ่นนะครับเป็นอย่างเขาจังได้ยกขึ้นมาจังสี่ในการเลี้ยงแพะพวกว่างอาหารมันมัน
เกลือว่างบ่ถ้าตกดินเพิ่นบ่กิน
อืม
ถ้าอยู่จังซี่เพิ่นกินได้เบิดมื้อ
พอเสียเนาะครับเนาะ
ครับแต่ตกดินเพิ่นก็บ่อยากกินมันได
อืม
เพิ่นเป็นสัตว์ปีนป่าย
ครับ
อ่าปีนป่ายมักกระโดดมัก ปีนป่ายกินน่ะนะว่าไงซะ
เพิ่นบ่กินเพิ่นบ่กินตำ
เออบ่กินตำ
ครับผม อ่านี่ละผมก็เห็นนี่ให้หน้าก็เฮ็ดอยู่เนาะพี่เนาะ
ครับ
มันก็บางปีก็แล้งเนี่ยอันแห้งแล้งเนี่ยเนาะเขาป่าหน้าน้ำก็ปีได้ปีบ่เลยหาอาชีพ ตัวนี้เรียกว่าเป็นอาชีพเสริมที่ต่อยอดไปสู่อาชีพหลักเนาะพี่จักรเนาะ
ครับผม
อ่าต่อไปนะครับพัฒนาไปเรื่อยๆเอาเป็นว่านะนอกจากเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าบ้านเฮาพื้นเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ต่างๆเนาะพี่เนาะ
ครับ
พี่จักรนะครับไปศึกษาแล้วก็เห็นข้อดี ของแพะหลักๆเลยเนาะพี่เนาะ
ครับ
ไปศึกษามาเห็นข้อดีต่างๆของเพิ่นแล้วจังได้นำมาเลี้ยงบอกพี่น้องบ้านเฮาแน่ว่ามันมีอย่างแน่ครับพี่จักรครับสำหรับข้อดีของแพะครับ
มันก็ เรื่องข้อดีของมันก็มีหลายอย่างมันกินอาหารได้เกือบทุกประเภท
อืม
พวกพืชผักนี่แหละ
ครับ
บ้านเฮามันก็เหมาะในการเลี้ยงครับ
อืม
ฝนบ่ชื้นแท้ปานใด
ครับ
แล้วการกินอาหารของเพิ่นนี่ก็สิง่ายทุกอย่าง
อืม
เป็นอาชีพเสริม คือ ตลาดหลายนะครับมีตลาด
ครับ
ในรองรับในการ เฮาสิจำหน่ายนี่ครับ
อ่า
มันมีหลายทั่วบ้านแถวเพิ่นก็เลี้ยงกัน
ครับ
หลายนะครับ
เลี้ยงกันแพร่หลายเนาะพี่เนาะ
ครับผม
อ่าสรุปต่อจากพี่มันก็คือว่า บ้านเราอากาศจะร้อนมากกว่าฝนเนาะ
ครับ
ซึ่งทางภาคใต้เพิ่นเลี้ยงหลายกว่าเฮานี่เพิ่นแห้งฝนหลายเนาะพี่เนาะ
ครับ
อ่าฝนที่หลายก็อากาศร้อนเพิ่นก็ยังเลี้ยงกันอยู่บ้านเฮานี่มันอากาศหนึ่ง จะร้อนสมากกว่า
ครับ
อ่าอ่าหน้าแล้งจะเยอะกว่าหน้าฝนนะครับ
ครับเพิ่นเพิ่นนี่ทนร้อนได้ดีกว่า
โอ
เพิ่นเพิ่นมัก้แบบงัวนะครับ
ครับผม
ตากแดดได้เบิดมื้อคือกัน
อ่า ระวังเนี่ยคือพวกฝนเนาะพี่เนาะ
อ่าครับฝนเพิ่นบ่ค่อยชอบปานใด
ครับผมอืมหลักตลาดที่จังหวัดที่พี่อยู่เนาะพี่เนาะคือจังหวัดอำนาจเจริญนี่
ครับผม ครับ เพิ่น
เพิ่นเลี้ยงกันแพร่หลายบ่พี่
มีหม้องครับมีเพิ่นเลี้ยงกันหลายหลายฟาร์ม
โอ
ก็มีหม้องรับซื้อทั้งสั่งกิโลทั้งขายเป็นตัว
้ ครับ
ถ้าขายเป็นตัวนี่ก็สิได้ราคาดีแน่ เนื่องจากว่า
อืม
ในช่วงที่แพะมันสิออกลูกแพะท้อง
ครับ
เฮาก็โพสต์ขายได้ นะครับมีคนถามนักในกลุ่มก็
อืม ในกลุ่ม ครับ
เขาตอบรับดี
อ่าครับ
ส่วนนี้ การออกลูกเพิ่นก็ตั้งแต่หนึ่งตัวถึงสามตัวสี่ตัวพุ่นล่ะ
โอ้ครับ
<laughs> บางตัวสมบูรณ์สมบูรณ์ก็ออก
ให้ร้ายแล้วก็ให้เลี้ยวบ่พี่
เร็ว
ครับ
ปีหนึ่งก็สองเทื่อ
โอ้ครับ
สองเทื่อก็หกเดือน
อ่า
ออกปุ๊บก็บ่ถึงสองอาทิตย์สองสัปดาห์เพิ่นก็สมเลยแน่นี่มันมีพอพันธุ์
ครับ
พอพันธุ์หลักอยู่
อ๋อนี่ตัวหนึ่งเนาะครับ
นี่ครับคือพอพันธุ์หลัก
ครับ ยืนเป็นพ่อพันธุ์ไว้
พอพันธุ์ราคาสูงแน่
ครับ
ก็เอา พอพันธุ์หนุ่ม
ครับ อ่าเอามาคุ้มฝูงเอาเอาพ่อที่ดีเนาะพี่เนาะ
พอที่ดีพอที่แข็งแรง
พอเพิ่นจะจ่ายลูกได้ดีเนาะครับ
ใจลูกดีๆ
อืม
เฮ็ดเป็น
อ๋อนี่นี่นี่โอ้แฝดครับแฝดแต่พี่เพิ่น
ลูก
แม่นี่ออกออกสองตัวเนาะพี่เนาะ
ครับถ้าได้ตัวแม่นะครับก็เป็นพันธุ์ต่อไปเลยตัวผู้ก็ส่วนมากที่สั่งขายหรือว่าขายเป็นพอพันธุ์นะครับตัวใดเขาลักษณะที่มันสมบูรณ์แน่นะ
อืม ครับ อืมอืมอืม นี่ชูลูกเพิ่น
เท่ากับ อ่ามีลูกคนนี้
อ่าออกลูกได้ครั้งละหลายตัว
ครับ
แล้วก็เร็วเนาะพี่เนาะ
ครับ
อืม
ประมาณสองสามอาทิตย์เพิ่นก็สมอีกเลยนี่สม
เป็นสัตว์อีกแล้ว
อ่าเป็นสัตว์บัดจักหน่อยมันก็ นมยุบนี่ก็เซากินนมเพิ่นนี่สิ้
โอ ครับ
อ่าเพิ่นนี่ก็ผสม
อ่า
มันก็เป็นหมุนเวียนจังซี่นะครับ
อ่าอ่าครับ
<laughs>
ของพี่เพิ่นก็คิดว่าจะเฮ็ดทั้งเป็นสายพันธุ์ทั้งคุณแล้วเนาะพี่เนาะ
ครับแม่นแม่นครับมันมี
อืม
เฮาก็เบิ่งตัวใดมัน เข้าตา งามอะนะ
อ่าอ่า
รูปลักษณ์มันให้ก็เอาไปเป็น
ครับ
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์
เลี้ยงมานี่สามเดือน
ครับสามเดือนครับ
พบปัญหาหยังบ่แพะมีการเจ็บป่วยล้มตายให้เราเห็นบ่
ตอนมันอยู่นี่บ่บ่มีครับ
มันมีเนาะครับ
ยังบ่มีครับ
มันก็เพิ่งสามเดือนเนาะพี่เนาะ
ครับมันยัง
เอานี่แหละยังบ่มีแต่เทื่อมันมีเนาะผมสิถามเป็นความรู้เนาะพี่จักรเนาะ แพะนี่นะครับสิ่งที่ข้อเสียสิ่งที่ควรระวังในแพะเนาะพี่เนาะเพราะว่าเขาเพิ่งมือใหม่
ครับ
อ่าสามเดือนเนาะครับยังบ่ถึงปีบ่ถึงครึ่งปีซ้ำที่ไปศึกษามาเนาะครับเนาะทุกคนเอามาเลี้ยงมันต้องศึกษาก่อนเนาะพี่เนาะ
ครับ
มันมีหยังครับข้อเสียของแพะครับผม
ก็สิมีพวกท้องร่วง
อืม
โรคท้องร่วงมันก็ถึงขั้นมีเสียชีวิตนะตามที่ศึกษามา
ครับ อืม
อ่าบางเทื่อก็เป็น ปัญหาของของการ บาดเจ็บ
อืม
ชนกันเนี่ยนะครับ
ครับ
เรื่องพยาธิ
ครับ
ของของสัตว์นั่นแหละครับมันก็ธรรมดาก็เฮาก็ฉีดยาบำรุงตลอด
ครับ โอ
กับปศุสัตว์นะ
้ ครับ
พอกับปศุสัตว์เขาออกมาดูแล คือกัน
ฮอด
เฮาก็ไปแจ้งเพิ่น
โอ้
ครับ
ครับ
บริษัทเพิ่นก็สิให้ความร่วมมือแนะนำเฮาหลายๆเรื่อง
โอ
แผลเจ็บแผลเป็นไข้เป็นหวัดเพิ่นก็สิมาฉีดยาบำรุงให้
้ โอ้เพิ่นก็ออกมาเยี่ยมชมของเฮาอยู่
เยี่ยมชมให้คำแนะนำ
เนี่ยแนะนำอยู่นะครับเนาะ
ครับในทางที่ดีครับ
อ๋อดีดีครับดีบ่ได้ร้อยแพร่เนาะครับเนาะ
ครับบ่ได้ลอยแพครับ
ทุกมื้อนี่มันมันเป็นยุคที่เรียกว่าติดต่อกันได้ง่ายมาก
ครับ แม่นครับเรื่องปัญหาเฮาบ่เข้าใจเฮาก็สามารถปรึกษาในกลุ่มกลุ่มแพทย์เฮา
อ่า โอ้ครับอ่านี่ชุด
ก็มี
ครับ
แนะนำกันได้ดีครับ
ชุดลูกเพิ่นครับเล็กๆอ่าอาหารเสริมอย่างอื่นแทบจะบ่ได้ใช้
ครับผม ครับก็มี
อืม
อาหารโคขุนกับห้ำนั่นแหละครับ
อ่า
ให้ตัวละกำตัวละกำมือนี่นะ
อ่าผมมามือนี่สายเนี่ยครับเพิ่นเลยให้อาหารไปเรียบร้อย
ครับ
นี่เป็นผักกระถินพวกจังซี่เฮาเฮ็ดจังได๋บัดจัดการเผาสุมบ่หรือจังไดนี่
ม่วน เอาเป็น ดังไฟนี่นะครับเอา
โอ้
เอาเฮ็ดไฟฟื้นต่อไป
อ่าครับเอาต่อไปนี่คือตัวแพะลงทุนกับประมาณ สองแสน เนาะพี่เนาะ
ครับผม
ต่อไปเขาไปเบิ่งโรงเรือนครับเพิ่นเฮ็ดแบบเรียบง่ายพี่น้องอาจจะเป็นต้นแบบเนาะครับเนาะประมาณใดนะครับกว้างยาวประมาณใดจุแพะได้สิประมาณจักโตค่าใช้จ่ายในการทำโรงเรือนประมาณใดครับตามกับพี่จักรครับ
ของโรงเรือนนี่ก็เฮ็ดแบบเรียบง่ายเอาวัสดุพื้นบ้านเฮานี่ล่ะอันนั้นมีในบ้านเฮานี่
ครับ อืม
ค่านะครับ
ครับเอาตามไกลคิดจังหน่อย
ก็ กว้าง ก็แปดเมตร
ครับ
ยาวสิบสองนะครับ
โอ้ง่ายจริงของเพิ่นอยู่ดอกครับ
ยก ยกสูงขึ้นมาเมตรเมตรหนึ่งครับ
ครับผม
อ่าก็เฮ็ดบันไดขึ้นให้เพิ่นขึ้น
อืม
ส่วนมากก็มันขึ้นมันก็ขึ้นมานอนพี่ล่ะขึ้นมานอนพี่เบิดในจำสามสิบสองตัวนี่
ครับ กว้างยาวเท่าไรก็พี่จักร
กว้างก็แปดเมตรครับ
แปดเมตร
ยาวสิบสอง
ยาวสิบสอง
ครับ
โอ้แต่ว่าวัสดุที่ใส่ ผมเห็นนี่ก็ เรียบง่ายมากครับเนาะ
ครับเป็นยูคาครับยูคา
มันอยู่ค่า ครับ จะซื้อได้หาบ่พี่ม่วนส่วนส่วนของยูคา
ยูคานี่เขาก็เอานี่ละเขาปลูกไว้ม้วนนี่ก็ซื้อมานิดนึง
เสริมกันเนี่ย
ของสวนเจ้าของ
ครับ
ครับผม ก็ซื้อสังกะสีเสานี่ละ
อืม อ่าสังกะสี ส่วนที่เฮ็ดบ่ได้เนาะครับเนาะ
เพื่อนเฮ็ดบ่ได้
ครับจำเป็นต้องซื้อนะครับนี่เนาะพี่เนาะแปดคูณสิบสองเมตรนะพี่น้องเด้ออ่าพี่น้องเห็นมุมไกลๆอ่าป่านนี้ประมาณนี้นะครับกับมีบันไดขึ้นลงทั่วไปเนาะครับเนาะ
ครับบันไดธรรมดาเนี่ยครับ
อ่าให้เพิ่นขึ้นเพิ่นลง
โลก
อ่า เซฟการบาดเจ็บยังเพิ่นเนี่ยเนาะ
เชฟเชฟได้หลายอย่างครับ
อ่าพอเพิ่นลงกันโดดจอดลงขาหักกลางยากอีกเนาะครับ
ถ้าขึ้นมากก็อยู่ส่วนไผส่วนมัน
อ้าวเดี๋ยวยังติดตามด้านบนเอาพี่จักนี่ละเฮาเฮ็ดเนาะครับเงินลงทุนในการเฮ็ดเนาะพี่เนาะเฉพาะโรงเรือนเฮานี่นะครับตัวแพเฮาฮู้แล้วเนาะครับเนาะเอาแปลงปล่อยด้านล่างพี่จักกับเป็นไม้ยูคากันเนาะพี่เนาะ
ครับผม แล้วก็อ้อม แม่นครับ
อืมครับ สลับกับตะข่ายเนี่ยนะครับเป็นบางส่วน ป้องกันอย่างเนี้ยพี่
ป้องกันหมาป้องกันแพะน้อยรอดออกไปเนี่ยนะครับ
ครับ
เพราะว่าเฮาทั้งนอกเขาก็ปลูกเป็น หน้านะ
อ่าครับ เสียบเสียบเนาะพี่เนาะ
เสพ
ลูกเที่ยวเข้าแล้วเขาก็จังปล่อยเพิ่นลงพื้นที่
ปล่อยครับก็ปล่อยบ่ได้ใส่อาหารเลยบัดนี้
โอ้ก็ดี อ่าครับ
บ่ได้ตัดหญ้า
ครับผมอ๋อแจ๋วแจ๋วเอาขึ้นผ้าผมเบิ่งด้านบนจังหน่อยนะพี่เนาะหาพี่น้องเพิ่นอยากเห็นเอานี่แหละครับก็ขึ้นแพะเพิ่นก็ขึ้นลงได้นะครับ ยกยกขึ้นมาสูงปานใดพี่จักร
ระวัง
เขายกขึ้นมาสูงประมาณเท่าไหร่
เม็ดนึงครับ
เมตรหนึ่ง
เพื่อมันกวด ขี่มันสะดวกนะ
อ๋อ
ขี่ก็ขายได้ถุงละสามสิบผมได้ผล
แม่นบ่ครับ
ครับ
โอ้เขาก็แพ็กใส่สอบไว้คือกัน
ใส่กระสอบมีคนมาซื้อกันถุงละสามสิบ
ครับ อืม
ใส่พืชงามเหมือนกัน ผู้เพิ่นเอาไปใส่ดอกเพิ่นว่ามันงาม
โอ้โถงโล่งดีของเพิ่นอยู่ดอกครับปัจจัยโรงเรียนนี่ก็สำคัญเนาะ
ครับ
อ่าเนี่ย
มันสะอาดพวกนั้นมักสะอาดเวลาขี่ก็ลงไปข้างใต้
อ่า ครับ
พอขี่เป็นเม็ด
ครับ
แล้วก็กวดใส่กระสอบ
อืมอืมอืม
มีแบ่งโซนของแพะ เวลาออกลูกก็เอาอยู่โซนที่
ครับ อ่า ครับ
ขังไว้บ่ให้กวนกัน
ครับ
เพราะบางตัวมันสิสูงหมู่บ่ได้
อืม
หมู่ก็สิส้นเพิ่นนะเฮาก็ดักเพิ่นมาขังไว้เพิ่นให้จักนมแม่
อ่า มีตัวดื้อตัวบ่ดื้อตัวซนเนาะครับเนาะ
อ่า ครับ แม่กับลูกก็ขังใส่กันถ้าบ่ขังใส่กันปึ๊บมันสิหากันบ่พอเด้
อ่า ครับ
เพราะมันต้องดมกลิ่นน่ะนะ
อืม อ่า
เข้าใจกันแล้วเขาก็จังปล่อยไป
อ่าโอ้ร่างอาหารนี่ก็มาตรฐานครับพี่น้อง
อาหารก็ใส่
หนากว้างมาได้แล้วครับนี่คือใหญ่ดีแท้นี่
ใส่ท่อยี่สิบเซนเอ พี นิ้ว
ครับยี่สิบนิ้วโอ้แบบอาหารบ่ค่อยเหี่ยเนาะครับเนาะ
ท่อพี วี ซี ตัดครึ่ง ครับมันมันแพ้กับบ่ขึ้นนะมันมึน
แม่นบ่ ครับผมโอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับอืมนี่แหละครับพี่น้องก็เห็นสอบถามทุกมิติให้พี่น้องรับทราบแล้วเนาะครับเนาะ
เอาตัวใดบางเทื่อเขาก็กันไว้ถ้าตัวใดบ่สมบูรณ์นะก็มา
อ๋อครับ
ล็อกมันไว้นี่ บ่ให้หมู่กวนเพิ่น
ในส่วนของโรงเรือน
ครับ
นะประมาณนี้ก็ได้นะครับมือไม่เอาสังสีก่อนเนาะพี่เนาะ
ใหม่ๆ
เอาจังสีก่อนครับพี่จักรกระซอยสรุปเนาะครับเนาะ อ่าการเลี้ยงแพะตาเลี้ยงมันนี่แหละครับแนวทางของเฮาเนาะพี่เนาะความคิดเห็นได้แพะ มุมมองข้อดีที่จังได้เอามาเลี้ยงนี่เนาะสรุปช่วงท้ายพี่น้องเขาได้รับทราบแน่ว่าเป็นอย่างจังเลือกที่จะเลี้ยง ทำการปศุสัตว์ด้านการเลี้ยงแพะเนาะพี่เนาะ
ครับ
เป็นแนวทางครับผม
ก็ข้อที่หนึ่งก็คือตลาดเป็นตลาดซื้อขาย
ครับ
ก็ถือว่า ตอบรับดี
ครับ
แพะขุนนี่ก็มันก็มีกิโลว่ากันเลยนะครับมันบ่มีไผได้เปรียบเสียเปรียบ
อืม ครับ
เฮาก็พอใจในในส่วนที่เป็น ราคามันนะครับ
ครับ อืม
อ่าก็เลี้ยงบ่สี่เดือนก็ขายได้
อืม
นะครับ
ครับ
ข้อดีข้อที่สองก็คือเขาเพิ่นกินได้ทุกอย่าง
ครับ
กินใบไม้กินหญ้ากินทุกอย่างที่ที่กินเหนือกว่างัวนะ
ครับ อืม กินได้หลากหลายเนาะพี่เนาะ
ครับ
อืมราคาครับต่อเลยครับ
คือ พวกโรคภัยไข้เจ็บมันก็มีดอกแต่ปศุสัตว์เพิ่นเข้ามาดูแลนะครับในในข้อดีข้อที่สามนี่
อ่า อ๋อ ครับ
เฮาก็บ่ได้อยู่ลำพังเพียงผู้เดียวเฮา
อ่าอ่า
คือมันก็มีหลายๆชมรมหลายๆกลุ่มเพิ่นก็เข้ามาดูแลช่วยเหลืออยู่
ครับ
มีปัญหาต่างๆแต่ว่ามีบ่ก็มี
ครับ
มีเฮาก็ปรึกษามีที่ปรึกษา
โอ้
โดยเฉพาะปศุสัตว์นี่ล่ะเพิ่นก็บ่ถิ่มเฮาดอก
ครับ ครับอ่ะสรุปจากพี่เพิ่นก็คือว่าข้อดีในแพะก็คือช่องทางการตลาด ที่เพิ่นว่ากับสายคุณกับมิตรรองรับชัดเจนไม่มีใครเสียเปรียบหรือได้เปรียบเนาะราคาก็ขึ้นลงตามกลไกของตลาด
กลไกตลาด
ครับผมอ่านะครับ นี่แหละครับแต่ข้อเสียมันก็มีกันแบบพี่เพิ่นว่าแต่ว่าคู่มือนี่ก็บ่ได้โดดเดี่ยว
บ่ได้โดดเดี่ยว
อ่าปรึกษากันได้ปศุสัตว์เนี่ยนะครับ อ่ามันเป็นสมัยใหม่เอาง่ายๆเนาะคู่กับพี่เนาะติดต่อสอบถามกันได้ง่าย อ่านี่แหละครับมือใหม่กับมาแนะนำพี่น้องประมาณนี้เนาะ
ครับผม
การจัดการพี่น้องเพื่อจะกินโอ้มันเฮ็ดยากบ่ลงเรือนผมสิเฮ็ดประมาณคันผู้ใดแพ้หน่อยก็เอาน้อยลงไว้กว่านี้เนาะพี่เนาะ
แม่นครับแม่น
หรือไผจะคิดว่าอนาคตไปข้างหน้าก็เฮ็ดใหญ่ไปเลย
เลี้ยงไก่ได้
อ่าครับทิมไว้เป็น
เป็นหลายอย่างใส่ประโยชน์ได้หลายอย่าง
อ่า อ่าด้านล่างโอ้ดีตัวละครับด้านล่างพี่น้องเห็นเพิ่นเลี้ยงไก่มือจังหน่อยเนาะอ่าเป็นเลี้ยงไก่นะครับด้านล่างก็เลี้ยงไก่ได้นะครับ
เศษอาหารบางส่วนที่มีเหี่ยลงมาไก่กินต่อ
อยู่น้ำเป็ดน้ำไก่กันได้เนาะพี่เนาะ
ครับได้ได้
อืมครับเอาดีตัวละครับมื้อนี้ก็ให้พี่จักเนาะ ติดช่องทางการติดต่อ
ครับผม
เพื่อพี่น้องสนใจอยากมา เยี่ยมชมหรือว่าช่วงนี้มีแบงบ่เพื่อเพิ่นอยากเลี้ยงผมอยากเลี้ยงเด้แบงผมได้บ่จักโตจักได้จะได้มาถูกเนาะพี่เนาะอ่าติดเลยครับผม
ครับผม เอ่อศูนย์แปดหก
ครับ
สองห้าเจ็ดเจ็ด
ครับ
สองหนึ่งเจ็ด
มา
คู่วิจักรครับ
ครับพิกัดนี่เนาะบ้านบ้านยังก่อนละพี่เลื่อนป่ะ
ครับผมดีครับ บ้านดอนซาดครับ
ครับ
ตำบลไม้กอนพนาเฮาเนี่ยแหละครับ
อ่า ครับ
อำนาจ
มามาเด้อพี่น้องเด้อใครสนใจอยากมาเยี่ยมชมก่อนมาศึกษาน้ำเพิ่นก่อนไกลเนาะครับเนาะที่ได้แนะนำกันมือใหม่ตามมือใหม่น้ำกันนี่ละ มือนี้อ่าผมกับพี่จักรกับพ่อแดงเนาะ
ครับผม
ลาไปก่อนครับจนกว่าสิพ้อกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ